นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีครับท่านผู้สนใจในธรรมะทุกท่าน วันนี้ก็จะเรียนสูตรใหม่แล้ว นะครับ คราวที่แล้วก็เรียนจบ แนวทางการปฏิบัติธรรม ไปแล้วนะซึ่งรวบรวมมาจากพระสูตรต่างๆนะครับ ซึ่ง เราก็ควรจะทราบ ในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติหรือว่าหลักการวิธีการ ลำดับการปฏิบัติให้ เข้าใจชัดเจนไปก่อน จึงจะอ่านพระสูตรต่างๆ ที่พระผู้มีพระภาคแสดงเอาไว้ได้โดยเข้าใจ นะครับ ซึ่งผมก็ได้บรรยายไปแล้วนะเรื่องเหล่านั้น นะครับ วันนี้ที่เราจะเรียนกันผมนำมาเรียนสองสูตรแต่วันนี้ก็คงจะเรียนสูตรหนึ่งก่อน แล้วก็เรียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะครับ ก็จะมีกายคตาสติสูตรนะแต่อาจจะพิมพ์ผิดนิดหนึ่ง นะกายคตาสติสูตรกับอินทรียภาวนาสูตรนะครับ สูตรสองสูตรนี้ ถ้าถามว่าอยู่ลำดับไหนของการปฏิบัติ ถ้าเป็นกายคตาสติสูตรนั้นเป็น สูตรที่แสดงถึงวิธีการที่จะทำให้จิตเกิดสัมมาสมาธิ ก็คือการฝึกสติเพื่อให้จิตเกิดความตั้งมั่นเพื่อจะเอาจิตตั้งมั่นนั้นไป ดูนามรูปให้เห็นตามความเป็นจริง นะครับให้จิตเกิดสติสัมปชัญญะ นะแล้วก็ นำจิตที่มีสติสัมปชัญญะหรือว่าจิตที่ตื่นนั้น มาดูนามดูรูปให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี่เป็นลักษณะของกายคตาสติสูตร แต่ว่ากายคตาสติตามรูปแบบของพระพุทธพจน์กับ ใน ที่เราเรียนมานะอาจจะไม่เหมือนกันนะ กายคตาสติที่เราเรียนมาตามแบบกรรมฐานนะในกรรมฐาน40ก็จะมีกายคตาสติกรรมฐานด้วย อันนั้นเป็นสมถะอย่างเดียว ก็คือใช้ผมขนเล็บฟันหนังอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ากายคตาสติตามแบบของพระผู้มีพระภาคที่ทรงแสดงไว้นั้น เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วก็ เมื่อปฏิบัติกายานุปัสสนาสติปัฏฐานได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถึงจิตด้วยจึงจะเป็นกายคตาสติสมบูรณ์ เพราะว่าวัตถุประสงค์ต้องการให้จิตตั้งมั่น นะ คือปฏิบัติดูกายเป็นแล้วก็ต้องดูใจเป็นด้วยให้จิตเกิดความตั้งมั่นเป็นด้วย จึงจะได้กายคตาสติสมบูรณ์ นะครับนี่เป็นลักษณะของกายคตาสติ ตามแบบของพระพุทธพจน์นะครับ แต่ว่าสูตรนี้จะยาวหน่อยจะข้ามไปก่อนนะครับ จะบรรยายสูตรสั้นไปก่อนก็คือ อินทริยภาวนาสูตร อินทริยภาวนาสูตรนี้เป็นเรื่องวิปัสสนาล้วนๆเลย นะเป็นสภาวะจิตที่เข้าสู่วิปัสสนา ว่าลักษณะของจิตที่เข้าสู่วิปัสสนานั้นเป็นยังไง นะฉะนั้นสองสูตรนี้ไม่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเวลาท่านไปอ่านท่านก็ ต้องเข้าใจด้วยว่า สูตรแต่ละสูตรนั้นกำลังพูดถึง ในช่วงไหนของการปฏิบัตินะครับ อินทรียภาวนาสูตรนี้แสดงถึงลักษณะของจิตที่เดินวิปัสสนา ว่าเขาเดินวิปัสสนาเขาเดินยังไง นะครับ ส่วนกายคตาสติสูตรก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าผมสอนไม่จบในวันนี้ท่านก็สามารถไปอ่านดูได้นะครับ แต่วันต่อไปก็จะค่อยๆบรรยายไปตามลำดับนะ อินทรียภาวนาสูตรนี้อยู่หน้า9นะครับ เป็นบาลีนะจะเรียนเป็นบาลีแต่ว่ามีคำแปลให้ด้วยอยู่ข้างหลัง แต่ว่า จะไม่เรียนตามคำแปลนะจะเรียนตามบาลี นะครับฉะนั้นเวลาฟังไปก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ทนเอาเหมือนกัน แต่ว่าให้เข้าใจความหมายไป นะครับ ส่วนเนื้อหาที่เป็นภาษาไทยนั้นท่านสามารถไปอ่านได้ใครอยากอ่านอรรถกถาเพิ่มเติมก็ไปหาอ่านได้เหมือนกัน นะครับ ในหน้าที่9นะครับอินทรียภาวนาสูตร อินทรียภาวนาอินทรียะหรือว่าอินทรีย์ในที่นี้หมายถึง อายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภาวนาก็คือการพัฒนา ถ้าพูดภาษาไทยเราก็พูดว่าการพัฒนาตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ถูกต้อง คือเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นมาเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เราเกิดความเข้าใจตามความเป็นจริงว่า รูปนามเนี่ยมันเป็นยังไงมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วเกิดความปล่อยวางขึ้น แต่เดิมนั้นอินทรีย์เราไม่ได้พัฒนาใช่ไหม เวลารับรู้อารมณ์อะไรก็เอากิเลสเข้ามาถมใส่ตัวทำให้เราเกิดยาวต่อไป ทีนี้เราก็น้ำย่อกับน้ำบ่ง ใช้วิธีวิปัสสนาก็คือใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าทำให้ภพมันสั้นเข้าโดยใช้เครื่องมืออันนี้แทน อันนี้เขาเรียกว่าวิธีอินทรียภาวนา จริงๆก็คือเป็นวิธีของวิปัสสนานั่นเอง นะ อินทรียภาวนาในแบบพุทธศาสนาก็แบบหนึ่งภายนอกศาสนาก็แบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนไปตามลำดับ ในศาสนาอื่นๆเขาก็สอนอินทรียภาวนาของเขาเหมือนกัน ก็คือ จะไม่ให้กิเลสเข้ามาสู่ตัวเวลาที่เห็นได้ยินพวกนี้แหละนะ ถ้าเป็นภายนอกศาสนาเขาก็จะบอกว่า ถ้าคุณเห็นอะไรแล้วกิเลสมันเข้าก็อย่าไปเห็นซะ อย่างนี้นะถ้าสอนแบบภายนอกเขา ถ้าได้ยินอะไรแล้ว มันกิเลสเข้าก็อย่าไปได้ยินมัน นี่นะ คือไม่ให้กิเลสเข้าแต่ทางพุทธศาสนาไม่ได้สอนอย่างนั้น นะสอนไม่ให้กิเลสเข้าเหมือนกันแต่ว่ามีวิธีสอนอีกแบบหนึ่ง ก็คือให้เห็นให้ได้ยินแต่ว่ารู้ทัน อารมณ์โดยใช้วิธีของวิปัสสนา นะครับ ซึ่งก็จะบอกในสูตรนี้นั่นเองว่าคนเริ่มปฏิบัติที่เข้าสู่ลักษณะของวิปัสสนาเป็นยังไง คนที่เป็นพระเสขะที่ เป็นผู้ปฏิบัติอินทรียภาวนาเป็นยังไง หรือว่าลักษณะบุคคลที่เจริญอินทรีย์แล้วก็คือสามารถเจริญอินทรียภาวนาเป็นแล้วเป็นยังไง นะจะมีลำดับให้มี3กลุ่มบุคคลด้วยกัน นี่มีตั้งแต่เริ่มต้น ท่ามกลางที่ปฏิบัติเป็นแล้วก็คนที่ปฏิบัติเป็นแล้วเป็นยังไง อาจจะมี3คน3กลุ่มนะครับ นี่อินทรียภาวนาสูตรนะครับ ในข้อ453นะครับ สูตรนี้มาจาก มัชฌิมนิกายอุปริปันธาตอยู่สูตรสุดท้ายเลยนะ สูตรสุดท้ายของมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต ต่อไปอ่านพร้อมกันนะครับในข้อ453เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา คัจฉังคลายังวิหารติ สุเวรุวเน อะถะโข อุตโรมานโว ปาราสิริยันเตวาสี เยนะภควาเตนุปสังกมิ อุปสังกมิตวาภควตาสัตถิงสัมโมดิ สัมโมดนียังกะถังสารณียังวีติสาเรตวา เอกมันตังนิสีดิ เอกมันตังนิสินโนโข อ่านผิดนะ เอกมันตังนิสินนังโข อุตรังมานวังปาราสิวิยันเตวาสิงภควาเอตะโดจะ เดเสติอุตระ ปาราสิริโยปรามโน สาวกานังอินทริยภาวนันติ เดเสติโพโคตมะ ปาราสิริโยปรามโน สาวกานังอินทริยภาวนานันติ ยะถากถังปนะ อุตระเดเสติ ปาราสิริโยปรามโน สาวกานังอินทริยภาวนันติ อิทะโพโคตมะ จักขุนารูปังนะปัสสติ โสเตนะสัตดังนะสุนาตีติ เอวังโขโพตมะ เทเสติปาราสิริโยปรามโน สาวกานังอินทริยภาวนันติ เอวังสันเตโข อุตระ อันโท ภาวิตินทริโยภวิสติ ภะทิโร ภาวิตินทริโยภวิสติ ยะถาปาราสิริยัสสะปรามนัสสะวจนัง อันโทหิอุตระ จักขุนารูปังนะปัสสติ บะทิโรโสตัง บะทิโรโสเตนะ สัทธังนะสุนาตีติ เอวังวุตเต อุตโรมานโว ปาราสิริยันเตวาสี ตุนหีภูโต มังกุภูโต ปัตตขันโท อะโทมุขโข ปัจชายันโต อัปปติภาโนนิสีดิ นะ นี่ย่อหน้าแรกนะครับ ก็กล่าวถึงเรื่องราวความเป็นมาของอินทริยภาวนาสูตรที่พระองค์จะแสดง เอวัมเมสุตังข้าพเจ้าพระอานนท์เถระได้สดับมาอย่างนี้ เอกังสมยังในสมัยหนึ่ง ภควาพระผู้มีพระภาควิหารติทรงประทับอยู่ สุเวรุวเนนะในสวนไม้ไผ่แห่งหนึ่ง ใน ชังคละใกล้ชังคละเป็นชื่อหมู่บ้านนะครับใกล้หมู่บ้าน คัดชังคละ ในสถานที่นั้นก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง มานโวนะ ภาษาบาลีก็คือมานโว มานโวนี่เป็นเด็กหนุ่มๆ แบบบ้านเราเนี่ยนะคนหนุ่มๆบ้านเรานะ คนหนุ่มคนนี้ชื่อว่าอุตระ อุตโรมานโวก็คือเด็กหนุ่มชื่อว่าอุตระ เด็กหนุ่มชื่อว่าอุตระนี้เป็นลูกศิษย์ของ ปาราสิริยะพราหมณ์ ปาราสิริยันเตวาสีนะ ปาราสิริยะบวกกับอันเตวาสี อันเตวาสีแปลว่าลูกศิษย์ นะครับเป็นลูกศิษย์ของ ปาราสิริยะพราหมณ์ นะก็คือปาราสิริยะพราหมณ์เป็นคนสอนหนังสือเขาว่างั้นแต่นะ ในเมืองไทยก็จะมีทั้งสัตธิวิหาริกอันเตวาสิกถ้าเป็นสัตธิวิหาริกนี่หมายถึงว่ามีอุปัชฌาย์เป็นคนบวชให้ นะ เป็นลูกศิษย์อุปัชฌาย์ก็เรียกว่าสัตธิวิหาริกคนอยู่ร่วมกับอุปัชฌาย์ แต่ว่าถ้าท่านนี้บวชแล้วไปเรียนกับอาจารย์ไหน นะคนนี้ก็เรียกว่าอันเตวาสิกของอาจารย์นั้นอยู่ในความดูแลของอาจารย์นั้น คนนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นภายนอกนะครับ เด็กหนุ่มชื่อว่าอุตระก็เป็น ลูกศิษย์ของปาราสิริยพราหมณ์ เยนะภควาเตนุปสังคมิก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ อุปสังคมิตวาคันเข้าไปเฝ้าแล้วภควตาสัตดิงสัมโมทิ ก็คือสนทนาปราศัย ให้เป็นที่คุ้นเคยกับพระผู้มีพระภาค ก็เหมือนคนธรรมดานะครับเข้าไปไม่เคยรู้จักกันก็ ไปสนทนาถามไถ่กัน นะครับ สัมโมทนียังกถังสารณียังวีติสาเรตวา เมื่อสนทนากันเรียบร้อยแล้วนะ คือสัมโมทนียังนี่ก็คือคำที่มันเพราะๆนะเวลาคนเจอกันใหม่ๆนี่ต้องพูดเพราะๆกัน สารณียังก็พูดคำที่ชวนให้นึกถึงกัน นะครับเวลาเขากลับไปแล้วก็ทำให้นึกถึงได้อีกอย่างนี้ เมื่อจบคำเหล่านั้นแล้วเอกมันตังนิสีดิก็นั่งหน้าที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง เอกมันตังนิสินนังโขอุตรังมานวัง ปาราสิริยันเตวาสิงภควาเอตะดโวจะ ภควาก็พระผู้มีพระภาค เอตะดโวจะได้ตรัสคำดังต่อไปนี้ กะ เด็กหนุ่มชื่อว่าอุตระนั่นแหละที่เป็นลูกศิษย์ของปาราสิริยพราหมณ์ที่นั่งเรียบร้อยแล้ว คือพอเขานั่งเรียบร้อยแล้วพระผู้มีพระภาคก็ตรัสกับเขา นะครับ ตรัสว่า เดเสติอุตระปาราสิริโยพรามโนสาวกานังอินทริยภาวนันติ นะครับพระผู้มีพระภาคตรัสถามก่อนเลยนะ ตรัสถามว่าดูก่อนอุตระปาราสิริโยพรามโน พราหมณ์ชื่อว่าปาราสิริยะ เดเสติย่อมสั่งสอน อินทริยภาวนัง ซึ่งการอบรมอินทรีย์สาวกานังแก่สาวกทั้งหลาย หรือเปล่า นะถามว่า อ้าวปาราสิริยพราหมณ์นี่แสดงเรื่อง การเจริญอินทรีย์แก่สาวกไหม เจริญตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย แสดงแก่สาวกไหม อย่างนี้นะเรียกว่าอินทริยภาวนา นี่ได้คำหนึ่งแล้วนะ ฉะนั้นการพัฒนาตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเขาเรียกว่าอินทริยภาวนา พระพุทธเจ้าก็ถามก่อนเลยว่าเนี่ยอาจารย์เธอได้สอนไหมเรื่องนี้ นะครับเขาก็ตอบนะครับ เดเสติโพโคตมะปาราสิริโยพรามโน สาวกานังอินทริยภาวนันติ โพโคตมะ